สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เป็นจังไหนแน่ครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ผมก็ได้รับเสื้อแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เนี่ย ถุงเนี่ยคือถุงเสื้อบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งได้รับแล้วเนี่ยแหละครับพี่น้องได้รับแล้วเด้อครับพี่น้อง ได้รับแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ สิแกะออกมาว่ามันงามขนาดไหน แกะก็สิบ่บ่ได้ใส่กันได้ตัดให้เห็นเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่า นี่แหละ ก็คือบ่อยากให้เห็นกันไกลเนาะย่านแบบว่ามันสิผิดกฎระเบียบทาง YouTube ก็เลยแกะออกมาเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละ ก็แกะออกมาเรียบร้อยมันก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ งามบ่ครับพี่น้อง ได้ละเด้อครับเสื้อไอ้ เนี่ย ได้แล้วงามครับพี่น้องอีหลาเบิ่งสิล่ะ <laughs> ข้างหลังก็ได้แล้วนะครับพี่น้อง นี่ นี่แหละ เพราะว่ามันสิแปรอันนั้นบ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าบ่แม่นข้างหน้ามันก็เลยสิปรับบ่ได้คันเฮาเอากล้องหน้าเนี่ยไอ้กล้องกล้องหลังเนี่ย กล้องแบบว่าตั้งท้ายปกตินะครับมันสิได้แต่คันเฮาตั้งจังซี่แล้วมันบ่ได้ครับพี่น้อง ก็นี่ล่ะเป็นจังซี่ล่ะครับเพราะว่าเฮา เฮามันเป็นแบบว่ามันยกขึ้นจังซี่นะครับพี่น้องมันก็เลยกลายว่า เห็นมันคนละฝั่งพี่น้องมันต้องเป็นกล้องกล้องไอ้ที่เฮากดอีกกล้องนึงนะครับพี่น้อง อันนี้มันกดปรับบ่ได้ กดปรับบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งหน่อยนึงก็ได้ครับพี่น้องเบิ่งสิกดจังซี่เอา เบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ เนี่ยพี่น้องเป็นยังไงอ่า งามบ่บ้านฮักฟ้าใส อ่ากลุ่ม เอฟ ซี พลังมดหัวใจอุ๋งอิ๋งนี่นะครับพี่น้องมันจะเป็นประมาณนี้ หน้าลาก็ประมาณนี้ นี่นะครับงาม อันนี้ก็น่าจะเป็นแตงแบบนั้นนะครับพี่น้องแล้วก็อีกอันหนาหนึ่ง นี่ครับ โอ้ยเนี่ยหน้าฮักครับพี่น้อง เนี่ยจังไดได้เลยเด้อเนี่ยอันนี้แห้งหน้าฮักแห้งพี่น้องได้และเด้อครับพี่น้องเสื้อ เสื้ออีหลา ได้แล้ว ดีใจร้ายครับพี่น้องสุดท้ายก็ได้เสื้อแล้ว จังใดก็ กด ติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้องช่องนี้ละ ที่ก็ ผมก็บ่สิสิบ่ได้เฮ็ด คนอื่นนะครับพี่น้องก็ก็สิเฮ็ดเรื่องเล่ากับอีหลา เรื่องเล่ากับอีหลาคนเดียวนี่ล่ะ ก็มีอาจสิมีแน่แบบนิดๆหน่อยๆแต่บอกก็คือจุดหลักก็คืออีหลา เกี่ยวกับอีหลาเว้าเรื่องอีหลานี่ล่ะเรื่องอีหลาหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ละมื้อที่ได้เบิ่งได้แย่งนี่นะครับพี่น้องก็สิได้เบิ่งอีหลาไปเรื่อยๆนี่ก็ มื้อนี้ก็อีหลาไปไสแน่ครับพี่น้องก็เห็นไปซื้อของเฟอร์นิเจอร์ดีครับพี่น้อง แม่นบ่ อีหลาเฮาก็ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อประตูมาใหม่สามบานเห็นเอ่อ เบา โทนทายอยู่ประตูไม้สามบานนะครับพี่น้อง บ่แน่ใจว่าใส่หม่องหลังเก่าหรือหลังใหม่ผมก็บ่มั่นใจนะครับพี่น้องเนอะก็ถ้าเบิ่งเอาว่าสิใส่เพราะว่าตอนผมเบิ่งอ่ะบ่ทันได้ใส่ครับพี่น้อง คลิปนั้นมันบ่ทันได้ใส่ก็ถ้าเบิ่งว่าใส่หม่องใดก็ติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะจังใดเฮาก็คอยสนับสนุนอีหลาคอยติดตาม อีหลา แต่เงินก็คือว่าล่ะครับส่วนหนึ่งก็อีหลาก็เห็น เอาไปเฮ็ดบุญเนาะที่ว่าได้มาไล่ได้ทิปได้หยังก็ไปซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้วก็ก็ซอยน้ำท่วมดีใจนำอีหลาหลายครับพี่น้องดีใจครับน้ำลายที่อีหลา มันแบบว่าเห็นแต่ในเรื่องดีๆของอีหลาเฮานี่แหละครับพี่น้องเฮาก็ติดตามแต่เรื่องเห็นแต่เรื่องดีของอีหลาบ่โดยที่บ่เห็นมีแบบว่าบางคนก็คือผมเห็นอยู่ครับพี่น้องคือไปดราม่าเกี่ยวกับเอ่อ พ่อเอกกับพี่น้องที่จริงแล้วมันบ่เกี่ยวกันนะพี่น้องเนาะมัน คือถึงว่าเขาสิเฮ็ดคลิปใดหรืออิหยังจังใดก็มันก็บ่เกี่ยวกันได้ครับพี่น้องเพราะว่าอิหยังครับพี่น้องก็คืออีหลาก็เป็นลูกพ่อเอกอยู่แล้ว อีหลาอุ๋งอิ๋งก็เป็นลูกพ่อเอกอยู่แล้วเพราะว่าจังใดก็พ่อเอกก็ได้อยู่กับอีหลาก็แม่หน่อยก็อยู่กับอีหลาจังซี่มันก็เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วครับพี่น้องจักไผสิไปว่าเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ ไปว่าให้มีประโยชน์หยังเนาะคนเฮาน่ะอิจฉานี่ล่ะก็คือความอิจฉาครับพี่น้อง มันเกิดจากไสเกิดจากการอิจฉาเพิ่นที่เห็นเพิ่นดังเพิ่นมีจังซี่นะครับพี่น้องอะคนเฮามันอยู่ที่วาสนา วาสนาของคนแต่ละคนแต่เมื่อเฮ็ดบุญไว้เมื่อชาติก่อนนะครับพี่น้องมันบ่แม่นว่าอยู่ดีๆมันสิดังสิปังมาเลยก็ได้บ่แม่นเด้ครับพี่น้องเห็นบ่เขาสังเกตบ่ครับพี่น้องไอ้คนใดที่แบบว่า ฮ้องเพลงเก่งเก่งดีดีแต่ ถึงสิดีขนาดใดถึงสิเก่งขนาดใดแต่บ่มีบุญวาสนามันก็บ่ได้เด้ครับพี่น้องมันต้องมีบุญวาสนาก็นี่ก็เท่ากับว่าพ่อเอกแม่น้อยอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็แล้วก็บอสโจจังซี่ก็คือมันเป็นบุญเก่าของ ของของบอสบอสโจบุญเก่าของเอ อีหล่าอุ๋งอิ๋งบุญเก่าของเอพ่อเอกแม่น้อยที่ก็เคยเฮ็ดบุญมาร่วมกันเมื่อชาติก่อนเนี่ยเนาะครับพี่น้องเนาะชาตินี้ก็เลยกลายเป็นว่าต้องมา เออเป็น แบบ เป็นเป็นจังไดล่ะเป็นแบบ เป็นพ่อลูกกันเป็นแม่ลูกกันเนี่ยก็ได้ไปนำกันจังซี่อย่าเฮ็ดหยังก็เจริญไปเรื่อยๆนะครับนี่แหละครับเขาถึงบอกว่าเห็นบอสโจถึงบอกว่าอิหยังอะครับพี่น้อง ทำดีได้ดีก็คือให้เฮ็ดดีไปเรื่อยๆอย่าได้ให้ให้เฮ็ดดีทำดีเนาะคือนั่นแหละครับพี่น้องให้เฮ็ดความดีไว้ อย่าคิดในสิ่งที่บ่ดีเพราะว่าเฮาก็ บ่บ่มีหยังแน่นอนก็เอาง่ายๆเฮาก็พยายามเฮ็ดดีที่สุดเป็นเรื่องที่ดีครับพี่น้องครับนี่ก็คือกันนะครับพี่น้องเฮาก็ฮักอีหล่าฮักด้วยใจบ่ได้คิดที่จะว่า มาเอาอีหยังกับอีหล่าก็คือส่วนไอ้ที่ว่าช่องผมนี่ก็มันเป็นเพราะว่าผมติดตามเนาะติดตามก็เลยเห็นเขาเฮ็ดอ่าก็เฮ็ดนำสิล่ะเพราะว่าตอนแรกก็บ่เคยคิดนะครับพี่น้องก็เลยเห็นเขาเฮ็ดหลายก็เลยอยากเฮ็ดนำนี่มันก็เลยกลายเป็นว่าพอเฮ็ดแล้วมันกลายเป็นว่ามือนึงนี่มันมีคนมาติดตามเป็นพันสิมือนั่นน่ะที่ผมเฮ็ดมือแรกน่ะเกี่ยวกับเสื้อสีดำของอีหลานะครับพี่น้องเสื้อสีดำของอีหลาน่ะก็คือผมเฮ็ดมือแรกน่ะคลิปแรกน่ะพวกคนมาติดตามเป็นพันสองสี่นะครับพี่น้องผมก็เลยต้องเฮ็ดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าผมก่อนที่สิเฮ็ดน่ะผมบอกว่าคันมีคนมาติดตามผมประมาณแปดร้อยขึ้นเนี่ยผมก็สิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหลาสิมาคอยติดตามอีหลาจังซี่เนาะครับพี่น้องตั้งแต่มื้อนั้นมาก็มันก็เกิดขึ้นอีหลีเนาะมันได้มีคนติดตามเกินที่ผมกำหนดไว้อีกต่างหากนะครับพี่น้องผมก็เลยได้เฮ็ดคลิปอีหลามาเรื่อยๆถามว่าเฮ็ดมื้อนั้นผมเว้าเก่งบ่บ่เลยครับบ่เป็นเว้าบ่เก่งเว้าบ่เป็นเว้าแบบกะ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 ขัดแต่ซุมื้อเนี่ยถามว่าเก่งบ่บ่ทันเก่งครับแต่ก็ยังดีกว่าแน่ดีกว่าเก่าแน่ครับพี่น้องดีกว่าเก่าแต่ก่อนที่ว่าเอ่อกะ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 ซุมื้อเนี่ยก็พยายามฝึกฝนเจ้าของเนาะหัดเจ้าของให้มันดีขึ้นจังใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแน่พอสิได้มีเงินรายได้แล้วผมก็สิติดตามอีหล่าคือว่าล่ะครับพี่น้องจังใดก็ติดตามในเด้อช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล อีกช่องนึงช่องสำรองอะแท็กซี่หลงทางช่องใหม่ก็ติดตามกดไลค์กดแชร์แน่ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับขอบคุณครับ เอฟ ซี อีหล่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งทั้งสู่ๆคนขอบคุณหลายๆครับนี่ก็แค่นี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ